ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาพบกับผมเหมือนเดิมที่ช่องน้าหมูปั่นสล็อตนะแล้ววันนี้นะก็มาเล่นเกม Secret of Cleopatra ในค่าย PG นะ จ้ะ <laughs> เอ้ย มาเรามาดูกันดีกว่า วันนี้อยู่ที่ทุน หนึ่งพัน นะคุณผู้ชมปรับเป็ดก่อนเลยปาเบดยี่สิบเทอร์โบนออนต้น หนึ่งพัน เจ้า อันนี้ warm นะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย free game ดิวะ warm นะ warm เพราะว่า ก่อนที่ผมจะซื้อ free game ผมก็จะ warm ก่อน มา ก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ โอ้วันนี้กูคือพูดรื่นรื่น มันกูคือดีดแต่วะ เฮ้ย ได้เวลาแล้ว <laughs> ได้เวลาแล้วเท่าไหร่ดี เก้าหกร้อยจัดไปดี ต้องวอร์มกัน อืมการหายใจสามสิบนาทีแล้วค่อยคลิก ถ้ามันรอดมันได้เล่นเว้ย จัดไป โอ้ยเอ้ยอกไปเล่นหรอกสัตว์ใจกูจะขาด กดกดเลยเริ่มเลย มารับ แม่มาไม่ไหลก็มารับชมรับฟังกันเลย อ่ะโอ้โห สำหรับผู้เล่น ผู้เล่นสำหรับผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังเป็นครั้งแรกนะนะขอฝาก Subscribe YouTube กดไลค์ YouTube เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้นะด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย ตัวแพงขอ ถึงตัวจะแพงแต่คุณก็ยังตะแคงหน้าดูอืม โอ้ย ตัวอยู่ตรงนี้ไม่เท่เลยวะ อืมได้อีกว่ะ กำไรสองร้อยบวกอีกเจ็ดร้อยหกสิบสัตว์ได้แล้วหนึ่งพัน เฮียทุนหนึ่งพันนะคุณผู้ชมอีกสามหมุนว่าไงดวงตาดวงตามหาวัตภัย กายทำไม มึงจะกายทำไม อืม บายไปอีกสี่ร้อย อืมอืมถ้าเป็นแม่มามาเบิ้ลนะเบิ้ลนะ scatter มาขั้นทำหลอดอะไรล่ะ แต่เมื่อกี้นี้เล่นเกมวัวทุนน้อยนะวันนี้ก็ คลิปต่อไปมาจัดแม่มาทุนพันเด เอาเอาเอาเสียงตึงไผมาทักวะสบอ ไป สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เอ็ด โอ้กดเล่นแม่ง เดี๋ยวมีกดเล่นนะ เอ้ยไหลให้กูอีก เยี่ยมกูด โอ้ โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้นะด้วยใครอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรก็สามารถ บอกกันได้นะ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ช่วงเวลาการแตก พี จี Time ก็ ลิงก์คลิปอยู่ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอละ ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บๆ